เครืออรุณรัตน์ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษา คณะอุตสาหกรรมเกษตรดิจิทัล มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ซึ่งวันนี้จะนำเสนอการจัดการความรู้ครั้งที่ สิบสอง ในหัวข้อเรื่องวิธีการสอบสัมภาษณ์นักศึกษาใหม่รูปแบบออนไลน์โดยใช้ Google Meet ซึ่งจุดประสงค์หลักในการดำเนินการจัดทำหัวข้อนี้ เนื่องจากว่าในการดำเนินการสอบสัมภาษณ์ในจากแต่ก่อนนั้นเราจะใช้สอบสัมภาษณ์มาให้นักเรียนหรือผู้สัมภาษณ์มาที่คณะเท่านั้น แต่เนื่องในปัจจุบันเรามีรูปแบบการสอบสัมภาษณ์ที่หลากหลาย โดยการใช้ในรูปแบบของการออนไลน์นะคะ ซึ่งผู้สนผู้จัดทำได้สนใจในเรื่องของ Google Meet ซึ่งมันสะดวกง่ายต่อการใช้งานนะคะ ซึ่งผู้ผู้จัดทำก็เลยตัดสินใจตัวโปรแกรมนี้ขึ้นมานะคะ ก็เลยเลือกการใช้ Google Meet นะคะผลประโยชน์ที่ได้รับจากการใช้ Google Meet นะคะ สามารถรองรับผู้สัมภาษณ์ได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คนนะคะ แล้วก็ทำให้เพิ่มช่องทางหลากหลายในการสอบสัมภาษณ์ของคณะอุตสาหกรรมเกษตรมากยิ่งขึ้นนะคะ และทำให้นักเรียนหรือผู้สอบสัมภาษณ์นั้นสะดวกต่อการสอบสัมภาษณ์ ซึ่งไม่ต้องมาที่คณะหรือใช้เงินเป็นจำนวนมากในการเดินทางนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ทำให้มีประโยชน์ในการดำเนินการสอบสัมภาษณ์นักศึกษาแบบออนไลน์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มาแนะนำวิธีการใช้นะคะ เราจะใช้ยังไงนะคะ ซึ่งเราจะใช้โดยโปรแกรมนี้นะคะ เราก็ต้องมี Gmail ของเราเองนะคะ ในที่นี้ก็ผู้ทำก็จะสอนวิธีการดำเนินการนะคะหน้านี้นะคะจะเป็นตัวแสดงนะคะว่าเราเข้าไปตรงไหนได้นะคะ โดยที่เราจะมีจุดสี่จุดเล็กๆนี่นะคะ โดยที่เราก็เลือกไปที่ Meet นะคะ ไปที่ Meet แล้วต่อไปนะคะ เราก็ไปขั้นตอนที่สองนะคะ เลือกการประชุมค่ะ เป็นหน้าแสดงในเรื่องของตัวเลือกการประชุมใหม่นะคะ โดยที่เราจะกำหนดวันในในหน้านี้นะคะและอันดับที่สามนะคะ ขั้นตอนที่สาม เราก็ไปกำหนดวันสักครู่นะคะ กำหนดวันในเรื่องของการประชุมใหม่ในที่นี้จะมีหัวข้อให้เลือกอยู่สาม สามหัวข้อนะคะ เราก็ถ้าเรายังไม่ได้มีการสัมภาษณ์เราก็ใช้ในหัวข้อที่สามนะคะ คือการกำหนดเวลาใน Google ปฏิทินนะคะ ในในช่องที่สามนี้นะคะ และและขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็จะไปกำหนดวันในในหน้าที่เรากำหนดนะคะ ก็คือในหน้านี้นะคะ ซึ่งเราจะต้องบอกชื่อหัวข้อในการดำเนินการในการกำหนดวันในการใน Google Meet นะคะ ก็คือในที่นี้ก็จะให้ว่าเป็นการสอบสัมภาษณ์นักศึกษาใหม่คณะอุตสาหกรรมเกษตรดิจิทัลนะคะ ในที่นี้เราก็จะมีให้กำหนดวันนะคะ เวลาเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตำแหน่งสถานที่ในการดำเนินงานนะคะ ซึ่งจะเป็นหน้านี้นะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ หน้านี้นะคะ หน้าสุดท้ายก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสมมติว่าเราให้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภานะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภานั้นก็จะมีกำหนดการต่างๆนะคะ ในที่เรากำหนดไปนะคะค่ะก็ผู้นำเสนอก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ